งั้นเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว แกะออกมาทุกคนก่อนอันนี้เราเรียกว่ามือจับนะ ก็จะมีหลายแบบอันนี้เราเรียกว่าขาคู่ก็คือจะ มีสองอันนี้บางอันก็เป็นมือจับแบบเป็นปุ่มเป็นอะไรนี่ก็จะมีอันเดียวอันนั้นเจาะง่าย เราหาตำแหน่งแล้วเราเจาะได้เลยแต่ถ้าเป็นแบบเนี้ย ถ้าอันเดียวเนี่ยเราก็วัดเจาะไปก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรเราก็วัดหาเจาะแต่ถ้าเกิดบังเอิญว่าเราต้องเจาะเนี่ย10-20 อันเนี่ยให้ทำแบบนี้ อันนี้เราศัพท์ช่างเขาเรียกว่า jig jig ก็คือ JIG ก็ jig ก็เป็นแบบว่า เหมือนเป็นเขาเรียกเหมือนเป็นเพจเป็นต้นแบบอะไรที่จะ ทำงานให้สะดวกให้ง่ายนะครับแทนที่เราจะมานั่งวัด10 อันเนี่ยทีละอันทีละอันเนี่ยเราก็ทำแค่ตัวนี้ตัวเดียวแล้วเดี๋ยวเราก็ตัวนี้ทาบเข้าชิ้นงานเพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงเนี้ย วิธีวัด ให้วางเอียงแบบนี้ก็ขีดเส้นดินสอไปตรงเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวรู เพราะฉะนั้นเราก็จะได้รูสองอันที่มันเท่ากัน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะไปเจาะถ้าเรามีตัวนี้มันก็ง่ายแล้วเราก็ทาบแล้วเราก็เจาะลงไปได้ ทุกอันมันก็จะเท่ากันหมด เว้นจากว่าโรงงานเนี่ยทำตัวนี้มาไม่เท่าซึ่งมันเป็นไปไม่ค่อยได้อยู่แล้ว อันนี้คือวิธีที่คิดงานให้เราสะดวก แต่ถ้าเราเจาะแค่อันเดียวสมมติว่าเราคนเดียวเราไม่มีตัวนี้ วิธีเจาะของมันก็คือให้เอาค่าแบบนี้ก่อน แล้วเราก็หาตำแหน่งให้มันอยู่ระหว่างกึ่งกลาง พอได้กึ่งกลางเราเจาะไปแค่ตัวเดียวก่อน เจาะตัวเดียวเราใส่น็อตไว้ ใส่น็อตตัวนี้ไว้เพื่อที่ให้มันหมุนได้แค่ตัวเดียวนะแล้วเราก็หมุนมา แล้วเราค่อยมาหาอีกตำแหน่งหนึ่งถ้าอย่างเงี้ยเราจะไม่ค่อยพลาด เพราะยังไงตัวเนี้ยมันยึดไว้แล้ว พอเราหาตำแหน่งตรงนี้มันก็จะอยู่ตรงเส้นผ่าศูนย์กลาง เนี่ยอยู่ตรงระหว่างกลาง นะ อยู่ตรงระหว่างกลางแบบนี้ นี่ในกรณีที่คนเดียว ที่อันเดียว คือยึดไปก่อนตัวหนึ่งแล้วก็หมุนหาตำแหน่งอีกตัวหนึ่ง จะแม่นยำกว่าจะดีกว่า
แล้วตอนแรก เพราะว่า
ลองเจาะดู อันนี้วันนี้ต้องนวดเขาหน่อยแม่มาเลี้ยงข้าว
มีนี้แบบนี้กี่อันอะไรเงี้ย
เมื่อยไหม
แล้วแบบ
หาใจหน่อยหาใจหน่อยแม่เลี้ยงข้าว
แล้วก็แบบกินมาอะไรแล้วก็แบบพอเดี๋ยวเขา
เสร็จรู้ว่าวันนี้แม่เลี้ยงข้าว
แล้วก็ศรีนครินทร์25พระราม3
เลี้ยงน้ำด้วยได้ไหมบอกแม่
ไปพระราม3กินเบียร์กันมาตั้งแต่บ่าย 3
ได้คือบอกสอง
ได้
ได้คือบอกสอง